คู่เนี้ยยังรอลุ้นว่าจะแต่งเมื่อไหร่ดีแต่คู่เนี้ยแต่งไปแล้วนะจ๊ะ
ว้าว
พี่วุ้นเส้นวิริฒิพานะคะกับคุณนิกนี่คุณผู้ชมค่ะเจอพี่วุ้นเส้นกี่ทีกี่ทีก็สวยแล้วพอหลังแต่งงานคือออร่าเจ้าสาวป้ายแดงมันแผ่ซ่านออกมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
อืม จริง
เรื่องชีวิตสาววุ้นเส้นตอนนี้บอกเลยนะคะว่าแฮปปี้สุดๆและลงตัวสุดๆแต่ชีวิตคู่ตอนนี้คุณผู้ชม
สวยมาก
มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นอ่ะอันนี้เรื่องจริง
ค่ะ
ชีวิตตัวเองเนี่ยตอนนี้คือลงตัวดีแล้วก็เลยขอเปลี่ยนโหมดมาอัปเดตชีวิตของเพื่อนรักอย่างสาวเจนนี่กันสักนิดนึง
ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้ติดตามข่าวกันเนาะคุณเจนนี่เนี่ยก็ประกาศเลิกรากับสามีรุ่นน้องคุณมิกกี้
ค่ะ
เหลือสถานะแค่พ่อกับแม่ของลูกซึ่งเรื่องนี้นะคะสาววุ้นเส้นเปิดใจผ่านพี่ออนนี่มาแบบนี้ค่ะว่าเพื่อนๆในแก๊งเนี่ยรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและเคารพการตัดสินใจของเจนนี่เสมอพร้อมกับยอมรับว่าเหตุการณ์นี้จริงๆมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะแต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเชื่อว่าเพื่อนรักจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนส่วนเรื่องความเนื้อหอมเสน่ห์แรงของเพื่อนซีอย่างเจนนี่ที่มีหลายคนแซวไม่ว่าจะเป็นดีเจบอยหรือสาวโยเกิร์ตที่บอกว่าทริปฝรั่งเศสเนี่ยเจนี่เขาสร้างเรื่องสุดๆเลยนะเพราะออร่าคนโสดคนสวยเนี่ยเตะตาจนฝรั่งเหลียวหลังว่าซ่าน
เออ อืม
เรื่องหนุ่มๆสาววุ้นเส้นขอรูดซิปปากโบยให้ไปถามเจนนี่เองแล้วกันนะคะ
ให้กำลังใจพี่เจนยังไงบ้าง
อ่าจริงๆก็เขาแข็งแรงอยู่แล้วก็เลยเหมือนกับไม่ต้อง <laughs> เหมือนแทบไม่ต้องแบบอะไรเลยด้วยประสบการณ์ของทุกคนน่ะวุ้นว่าแบบเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้วุ้นแทบไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าวุ้นรู้สึกว่าเขาผ่านไปได้ถามว่าทุกคนก็เสียใจหมดแหละไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าทุกคนก็ต้อง move on ไปในทางที่ตัวเองต้องการจริงๆ
แซวว่าแบบเนื้อหอมไหมคะเพราะว่าไปต่างประเทศเห็นแบบโอ้ยฝรั่ง
เหรอ
เลงอะไรเงี้ยพี่
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาเองนะอดีอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเราคือแบบมึนมากไม่ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลยไม่รับรู้เพราะว่าเรากำลังสนุกกับงานของเรา
ก็จอยกันอะเนาะค่ะ
ใช่ค่ะแต่อีกหนึ่งเรื่องที่คนใกล้ตัวขอขอยกให้สาววุ้นเส้นเป็นต้นแบบกับการคิดบวกเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ค่ะ
สาววุ้นเส้นบอกเลยนะคะว่าคือชีจะบอกคนใกล้ตัวเสมอว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่อันนี้คุณผู้ชมสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตนะ
อืม ค่ะ
อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรือมากอยากให้ทุกคนมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเจอคนที่ดีและคู่ควรค่ะ
หลายคนบอกว่าฉันอายุแบบสามสิบกว่าสามสิบกว่าเองนะฉันจะแบบมีคู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอตอนเนี้ยวุ้นว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปถ้าเราแบบเจอคนที่ใช่จริงๆอะไรเงี้ยต่อให้เราอายุแบบห้าสิบหกสิบแล้วเราเพิ่งเจอคนคนนั้นที่อยากอยู่กับเราตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเราก็เราก็เจอได้เราก็มีความสุขได้คืออย่าไปท้ออะไรเงี้ยพอมันเจอแล้วมันรู้สึกใช่ก็อย่าปล่อยเขาไปไหน
<laughs>
อืมเป็นยังไงพี่แจ๊คได้ฟังข้อคิดดีๆแล้วเอาไปปรับใช้ได้พี่แจ๊คกลัวไหมกับการเริ่มต้นใหม่
อืมค่ะ ค่ะ อืม ไม่ ไม่เคยกลัวเลยค่ะน้ำเสียงน้ำเสียง
ฮะ
<laughs> ไม่เคยกลัวเลยค่ะเพราะว่า
ดูมีพิรุธ
อ่ะจริงๆวุ้นเส้นก็รุ่นราวคราวเดียวกันอ๋อเราเริ่มต้นใหม่ได้
อ่าแต่เขาเขาแต่งงานแล้วนะ
เราแต่งหญิงไปก่อน <laughs> แซวเล่นแซวเล่น
<laughs> เราก็ต้องอย่าเราก็ต้องมีความหวังเหมือนที่พี่วุ้นบอกไง
เออ ก็ถูกไงเพราะ
เออ